ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะเราก็ทุกคนแล้วนะอยู่ผม พี โอ เอ ที วี อีกแล้วซึ่งวันนี้จะมาสอนเล่น Minecraft กับเพื่อนนะ มันจะเป็นไงเราไปดูเลย เรากดไปที่เกมนะแอปนี้ นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ โอเค กดไปที่ Minecraft นะ ถ้าใครอยากเล่น มันจะเล่นเกมกับเพื่อนได้นะถ้าเป็น Minecraft อะ เปิดใช้งานตอนนี้ กด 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 มันจะเด้งหน้านี้นะ แล้วก็เปิดติ๊กไป เปิดติ๊กแอปนี้ เลย อะไรอีกอะ โอเค ก็กดเริ่มไปอะ เนี่ยมันจะเด้งเข้า Minecraft ให้เลยนะ และจะมีตัวแอป นี้วางไว้อยู่นะ โอเคก็รอนะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งอะ เหมือนเกมตัวเกมมันจะค้างนะ โอเคกดเข้า Minecraft ใหม่ โอเคนะผมจะเงียบเลยนะ อุ้ย ก็ขอตัดคลิปไปตอนผมไปเอาเพลงก่อนนะ เพลงมันจะมืดเกิน อาจจะให้ฟังเพลงเล่นมัน
โอเคนะวันนี้ก็กลับมาอีกแล้ว
โอเครอสักครู่ ก็รอนะ มาแล้ว ก็เล่นได้จริงนะ แกนดอฟออฟ โอเค รอนานก็เข้าใหม่นะ เพราะแมปมันโหลดนานนะ เนี่ย กำลังโหลดเซิร์ฟเวอร์นะก็รอ นี่ฮะ มันก็จะเหมือนเข้าเกมธรรมดานะ แค่มันเล่นกับเพื่อนได้ ก็รอ นะมาเพื่อนเพื่อนหายละ มีมีเสียงดังด้วยแหลกมาก แหลกนะ แหลกจัดเลย ก็ถ้าแหลกอาการก็ขออภัยนะ นั่นไงเพื่อนเป็นสตีฟหลายคนมาก เพื่อนเราด้วยแหลกมันแหลกเกิน เราต้องตั้งค่า เนี่ยก็มีเพื่อนจริงๆอะ เพื่อนทำอะไรกันอยู่ สตีฟสตีฟเอื้อ อ้าว ตายตาย ขอตั้งค่าให้นะครับ ตั้งค่าออกจากเกมนะแค่นั้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด